โรคภูมิแพ้ตัวเองกับอาหารเสริม โรคภูมิแพ้ตัวเองหรือโรค SLE เป็นโรคที่มีการอักเสบของอวัยวะต่างๆ เนื่องมาจากภูมิคุ้มกันของตัวเองมากเกินปกติ ทำให้เกิดอาการผิดปกติ และอักเสบเกือบทุกระบบของร่างกาย โดยที่โรคจะกำเริบและทุเลาสลับกัน ในปัจจุบันโรคนี้ยังไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ แต่สามารถควบคุมอาการของโรคให้สงบ และดำเนินชีวิตได้ตามปกติ หากรักษาได้ทันท่วงที สาเหตุของการเกิดโรค SLE นั้นไม่ทราบได้แน่นอน เชื่อว่าโรคนี้อาจมีการสืบทอดทางพันธุกรรม และเป็นโรคที่พบมากในสตรีวัยเจริญพันธุ์ ซึ่งอาจจะมีความสัมพันธ์กับฮอร์โมนเพศได้ เมื่อผู้ป่วยเป็นโรค SLE ร่างกายจะไม่สามารถจำเนื้อเยื่อของตัวเองได้ จึงสร้างภูมิต้านทานขึ้นมาต่อต้านเนื้อเยื่อร่างกายตนเอง อาการที่มักพบร่วมในผู้ป่วย SLE คืออาการทางข้อและกล้ามเนื้อ เป็นอาการที่พบได้บ่อยที่สุด ส่วนใหญ่มักจะเป็นบริเวณข้อเล็กๆ ของนิ้วมือ ข้อมือ ข้อไหล่ ข้อเท้า หรือข้อเข่า เป็นเหมือนๆกันทั้งสองข้าง ผู้ป่วย SLE มากกว่าครึ่ง มีอาการปวดกล้ามเนื้อร่วมด้วย โรคปวดข้ออีกชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นภาวะภูมิแพ้ตนเองเช่นกัน คือข้ออักเสบรูมาตอยด์ซึ่งมีอาการอักเสบเรื้อรังของเยื่อบุข้อ เกือบทุกข้อในร่างกายพร้อมๆกัน รวมทั้งมีการอักเสบของพังผืดหุ้มข้อ เส้นเอ็น และกล้ามเนื้อรอบๆข้อด้วย หากมีอาการอักเสบเรื้อรังเป็นเวลานาน ข้ออาจจะแข็ง หรือเกิดการพิการได้ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์พบในผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย 4-5 เท่า และพบมากในช่วงอายุ 20-50 ปี แพทย์แผนปัจจุบันใช้ยาควบคุมการอักเสบในกลุ่ม NSAID และยาสเตียรอยด์เพื่อกดภูมิต้านทาน หรือไม่ก็ใช้ยารักษามาลาเรีย และยาเหล่านี้มีอาการข้างเคียงสูงมาก การรักษาร่วมด้วยการใช้แพทย์ทางเลือก จึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง เพื่อให้ผู้ป่วยลดการใช้ยาแผนปัจจุบันในกลุ่มดังกล่าวลงได้ อาหารเสริมที่แนะนำในโรคภูมิแพ้ตัวเองคือ สารสกัดจากเมล็ดองุ่น มีกลไกต้านการอักเสบ และมีงานวิจัยมากมายว่าทำให้ผู้ป่วย SLE และข้ออักเสบรูมาตอยด์มีอาการดีขึ้น นอกจากนี้ก็มีน้ำมันปลา ซึ่งมีกลไกระงับอาการอักเสบเช่นกัน และสารสกัดจากข้อต่อกระดูกอ่อนปลาฉลาม ซึ่งมีงานวิจัยในการใช้ทั้งข้อเสื่อม เข่าเสื่อม และโรค SLE ด้วย การนำแพทย์ทางเลือกมาใช้ในการดูแลตนเองของผู้ป่วยในโรคภูมิแพ้ตัวเอง มีวัตถุประสงค์ให้ผู้ป่วย มีโอกาสลดการใช้ยาแผนปัจจุบันลง จนถึงน้อยที่สุดหรือบางรายอาจหยุดยาได้ ร่วมกับการดูแลสุขภาพ การป้องกันและหลีกเลี่ยงแสงแดด สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเกรปซีดพลัสไลโคปีน สารสกัดเมล็ดองุ่นแบบสกัดเย็น ผสมสารสกัดมะเขือเทศ ลิขสิทธิ์โลกจากวิทิสไวทัลเยอรมนี โทร 02-363-7699 9 085 920 6609 สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอลลาเจน 5 คอลลาเจนไฮโดรไลเซตจากปลาทะเล แอลคาเนทีน ลดริ้วรอยบำรุงผิว ผม เล็บ รูปร่างและกระดูก โทร 02 363 7699 085 920 6609 สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ไวท็อปเส้นใย MBF เส้นใยอัจฉริยะ เพื่อสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โทร 02 363 7699 085 920 6609